สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IAmSoRry ในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase วู้ในที่สุดแผนที่ใหม่ก็มาแล้วค่ะ กับการอัปเดตด่านใหม่ นั่นก็คือ ด่านโรงแรมรอยัลเกตนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่แอมโซนี่จะพาทุกคนเข้าโรงแรมกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมคลิปนี้กันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมชมคลิปแล้วฝากกดติดตามช่อง IAmSoRry ด้วยนะคะ
Hey!
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่แมวไดมอนด์เลยนะน่ะ
ตัวนั้นเหรอ Two Zero เหรอ
ใช่ ใช่จ้ะ
โอ้ทำไมเจอโหดงี้ โอเค ห้องหนังสือมีน้ำยาร่องหน เออ เป็นชั้นหนังสือ
Okay.
กับดักนะข้างล่าง
รอบนี้มีแววแพ้ละ เจอแมวเก่ง โอ้ น้ำยาล่องหน เอาแล้ว สองห้องเลย ห้องพักผ่อนกับห้องหนังสือ โอเค
ถึง
แยกกัน นักสืบไปเอาน้ำยาล่องหนเลย
Okay.
เอาแล้วมันสองแล้ว สองหาตำแหน่ง
อ้าวมันมีกับดักตรงนี้มีกับดัก แป๊บนึงเด้อ
Hey!
แป๊บ
นะ โอ้ย แมวลงท่อผิด
แมวตามไปแมวตามไป อุ้ยคุณหมาคาบ ไปค่ะ
โอ้ย ระเบิดเบลอ
แย่แล้ว
อ๋อแจกันคล้ายๆกับไอ้นั่นอะด่านป่า สีเขียวมันฮิวเลือด อุ้ยมีดาวไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วยเลยฉันหลุด
โอเคโอเคโอเค หลุดออกมาเลยออกมาเลยจ้ะ อ้าว เฮ้ยมันใช้ทำของไว้เหรอ ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยโดนโดนโดน ช่วยเลย ช่วยเลยช่วยเลย โอ้ยตาย เก้าอี้เดิมด้วยเก้าอี้บินแล้วมั้ง ไม่คิดว่ามันส่องเราไงเอ้ยนึกว่าส่องเพื่อนเห็นเพื่อนมาช่วย
อืม ส่องอยู่ส่องอยู่ แล้วกำลัง ภาพล็อกให้
มาแล้วตาแดงมาแต่ไกล
อืมแล้วสืบ ระวังเด้อมึง <coughs>
มาแล้ว กระต่ายตาย
ตายตายโอ้โห ทำกระต่ายอย่างนั้น อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้อยู่ริมเหรอ
ส่องแล้วอะ
โอเคจ้ะ
ด่านนี้เล่นนักมายากลก็โอเคนะ
อ่า แต่เล่นยากหน่อยนะนักการเป็นคน เฮ้ยระวัง ช่วยไปเลยช่วยไปเลย
คุณ
เพื่อน เอออะไรนะนักมายากลได้ดันอยู่ปะ
จะนะ น่าจะให้กระต่ายกระต่ายมันไปไหนอะกระต่ายน่าจะคูลดาวน์
Okay.
โอเคจ้ะ
เห็นถือแจกันโอ้ยตาแดงแมว แถบ
เหลือตรงนั้นแหละ
เอ้ยเรียบร้อย นักมายากลตาย
ร้อยออก ไปเร็วถอยเร็วถอยเร็ว หรือจะดันที่ต่อ
ดันต่อได้เลยอ่ะก้อนนั้นอ่ะ
Nope.
A mouse has been tied to a rocket.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถอยเพื่อนบอก
Watch out for mouse traps.
ตาแดงด้วย
เดี๋ยวไปทำกำแพงให้
พังกำแพง เฮ้ยระเบิด
A mouse has been rescued. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been caught.
<laughs> เรียบร้อย
A mouse has been tied to a rocket.
แย่แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
<laughs>
โอเค
เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง IAmSoRry ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ